เจอกับคุณเนตรครับ เจ้าของรถมาจากสมุทรปราการ Revo Z Edition ครับ นี่ฮะ โป่งครับ ดูครับโป่งด้านข้างครับ เต็มซุ้มล้อพอดีเดะเลย โอ้โห Z Edition ครับ มันหล่อจริง ๆ นะ ตัวนี้ออกมารถมาได้ยังไม่ถึงปีฮะ ยังไม่ถึงปีนะครับ วันนี้คุณเนตรบอกว่าติดตามคลิปมานาน วันนี้เอามาสักทีครับ remap ได้แล้ว Revo จัดเลย remap ได้สักทีนะครับ Revo จัดเลยครับสำหรับ Z Edition 6 เกียร์ตัวเตี้ยครับผม มาดูกันครับมานี่จูนควันอยู่ประมาณสัก 40-60% นะครับ 40-60% นะครับ นี่สติ๊กเกอร์ได้เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับเสเนต
สวัสดีครับ
คันเร่งไวไหม
ไวครับ
เบิ้ลตัดสับระเบิดนะ
ครับผม
อ้าวชอบได้ รอมานานไหมรีโวเนี่ย
โอ้ยนานอยู่พี่
remap นะ
ใช่ครับ
นะครับ แต่โดยที่ผ่านมาช่างแบงก์ก็จะใส่กล่องพ่วงเยอะนะฮะ ตอนนี้ remap ได้แล้วนะครับข้างหลังเขียนว่า กันทาลมนะครับรถซิ่งขับนะครับ แล้วก็ กันวลินศรีสะเกษนะครับ ผมอ่านไม่ออกอ่ะสติ๊กเกอร์ Z Edition นะครับ กับไฟท้ายสวยๆแบบนี้ครับ ดูโป่งครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ โป่งมันสวยฮะใหญ่นะครับ ฟังเสียงเบิ้ลตัดครับ เนตเบิ้ล เฮ้ย นะครับเบิ้ลยาวๆไฟไม่มีโชว์เลยครับเบิ้ลยาวๆไฟไม่มีโชว์เลยนะครับเดี๋ยวมาลองวิ่งกับสนามช่างแบงก์กับ Z Edition Revo Remap ได้แล้วครับอ่ะเป็นมือลงใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป มา ข้อดีของ Remap ก็คือสับระเบิดแล้วไฟไม่มีโชว์เลย นะครับไฟไม่มีโชว์เลยสักแอะเดียวก็ไม่มีนะฮะแล้วก็ปลดล็อกความเร็วปลายได้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Z Edition นะครับตัว 2.4 6 เกียร์ตัวเตี้ย นะครับไฟไม่มีโชว์เลย ขอบคุณจากใจครับ ลงมาหากันฮะมาจากสมุทรปราการครับ remap ได้แล้วครับรีโวฮะดีใจกับทุกท่านครับ โอ้มาแล้ว